สวัสดีค่ะคุณครูใหม่นะคะ วันนี้คุณครูใหม่มีคำถามมาทายเด็กๆค่ะ พยัญชนะไทยตัวใดใน 5 ตัวนี้นะคะ ที่สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งเสียงทอทหารและเสียงดอเด็กค่ะคุณครูใหม่ให้เวลาคิด 5 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือตัวทอมณโฑค่ะ ตัวทอมณโฑสามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งเสียงทอทหารและเสียงดอเด็กนะคะ วันนี้คุณครูใหม่จะมาให้ความรู้เรื่องของการใช้พยัญชนะตัวทอมณโฑค่ะ ตัวทอมณโฑนี้มีที่มามาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ในวันนี้ถ้าเรียนได้เรียนแล้วก็จะสามารถอ่านออกเสียงถูกต้องทุกคำค่ะ ที่มีตัวทอมณโฑทั้งที่เป็นเสียงดอเด็กแล้วก็เสียงทอทหารนะคะ เราจะมาเริ่มอ่านออกเสียงคำที่มีตัวทมณโฑออกเสียงเป็นดอเด็กกันก่อนค่ะ คำแรกค่ะ บัณฑิต อ่านว่าบัณฑิต อีกครั้งนะคะ บัณฑิต อ่านว่าบัณฑิต หมายถึงนักปราชญ์หรือผู้จบการศึกษาระดับปริญญา มณฑปอ่านว่ามณฑปอีกครั้งนะคะ มณฑปอ่านว่ามณฑปหมายถึงเรือนยอด บันเดาะอ่านว่าบันเดาะ อีกครั้งนะคะ บันเดาะอ่านว่าบันเดาะ บันเดาะที่มีตัววแหวนกลันนะคะ หมายถึงกลองเล็กๆชนิดหนึ่งที่พวกพราหมณ์ใช้ในพระราชพิธี บันเดาะอ่านว่าบันเดาะอีกครั้งค่ะ บันเดาะอ่านว่าบันเดาะ บันเดาะที่มีกอไก่กลันนะคะ หมายถึงกระเทยหรือขันที บันดุอ่านว่าบันดุ อีกครั้งค่ะ บันดุอ่านว่าบันดุ หมายถึงสีเหลือง ต่อไปนะคะจะเป็นการอ่านคำที่มีตัวธมนโทออกเสียงเป็นทหารค่ะ เด็กๆอย่าลืมจำความหมายของคำศัพท์ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ มนทกอ่านว่ามนทก อีกครั้งค่ะ มนทกอ่านว่ามนทก หมายถึงกบ มณฑลอ่านว่ามณฑลอีกครั้งนะคะ มณฑลอ่านว่ามณฑลหมายถึงบริเวณวงรอบแคว้น มนทาอ่านว่ามนทาอีกครั้งนะคะ มนทาอ่านว่ามนทา หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง กุนทีอ่านว่ากุนทีอีกครั้งค่ะ กุนทีอ่านว่ากุนทีหมายถึงหม้อน้ำ กุณฑลอ่านว่ากุณฑลอีกครั้งนะคะ กุณฑลอ่านว่ากุณฑลหมายถึงตุ้มหูค่ะคำนี้เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ ขันทศกรอ่านว่าขันทศกร ขันทศกรอ่านว่าขันทศกรหมายถึงน้ำตาลกรวด บิณฑบาตอ่านว่าบิณฑบาตครั้งนะคะ บิณฑบาตอ่านว่าบิณฑบาตหมายถึงกริยาที่พระภิกษุรับของที่นำมาใส่บาตร จันทานอ่านว่าจันทานอีกครั้งนะคะ จันทานอ่านว่าจันทานหมายถึงต่ำช้าดุร้าย ทันทฆาตอ่านว่าทันทฆาต ทันทฆาตอ่านว่าทันทฆาตหมายถึงชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงก็คือตัวการันนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ทันทสถานอ่านว่าทันทสถานอีกครั้งนะคะ ทันทสถานอ่านว่าทันทสถานหมายถึงเรือนจำประเภทหนึ่งเป็นที่ควบคุมผู้ต้องโทษค่ะ ในวันนี้คุณครูใหม่มี ความรู้ในเรื่องของตัวทอมันโทอ่านออกเสียงเป็นทอทหารและอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ คุณครูใหม่มีคำถามมาถามนักเรียน5ข้อค่ะถือเป็นการทบทวนความรู้ในวันนี้ค่ะ คำถามข้อที่1ถามว่า ทอมันโทในข้อใดอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กคุณครูใหม่ให้เวลาคิด5วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะกอไก่บัณฑิต ขอไข่มนทา คอควายกุนทีเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยกอไก่ค่ะคำว่าบัณฑิตตัวทอมันโทอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะมนทาอ่านออกเสียงเป็นทอทหารและกุนทีก็อ่านออกเสียงเป็นทอทหารค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2ถามว่า ทอมันโทในข้อใดอ่านออกเสียงเป็นทอทหารค่ะคุณครูหมายให้เวลาเด็กๆคิด5วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะมาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ กอไก่ บันดอก ขอไข่มณฑลคอควายมนดกเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ถูกต้องค่ะเพราะคำว่า มณฑลอ่านออกเสียงเป็นทอทหารนะคะส่วนบันดอกทอมณโฑอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กและมนดกทอมณโฑก็อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ถามว่า คำใดอ่านออกเสียงต่างจากข้ออื่นยากขึ้นมานิดนึงค่ะ5วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะกอไก่ บันดุ ขอไข่ จันทาน คอควาย ทันทคาตเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าข้อที่แตกต่างก็คือกอไก่บันดุเพราะทอมันโทอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กส่วนข้อขอไข่กับคอควายทอมันโทอ่านออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ ต่อไปด้วยข้อที่4เลยนะคะ ข้อที่4ถามว่า คำใดอ่านออกเสียงต่างจากข้ออื่นถามเหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ5วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะกอไก่ บันดอ ขอไข่มนดก คอควายกุณฑลเพราะฉะนั้นในข้อนี้เฉลยข้อคอควายค่ะ กุณฑลทอมันโทอ่านออกเสียงเป็นทอทหารจึงแตกต่างจากข้อกอไก่และขอไข่กอไก่ทอมันโทอ่านเป็นดอเด็กนะคะมนดบก็อ่านเป็นดอเด็ก ข้อสุดท้ายแล้วนะคะไปต่อกันที่ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ถามว่า ข้อใดอ่านออกเสียงถูกต้อง คุณครูใหม่ให้เวลาเด็กๆคิด5วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะกอไก่นะคะบิณฑบาตอ่านว่าบินดบาตแสดงว่าข้อนี้อ่านไม่ถูกต้องนะคะต้องอ่านว่าบิณฑบาตอ่านว่าบิณฑบาตทอมันโทข้อนี้จะต้องอ่านเป็นทอทหารนะคะ ข้อไข่ขันทศกรอ่านว่าขันทศกร เฉลยแล้วค่ะข้อที่5เฉลยข้อขอไข่ค่ะอ่านถูกต้องแล้วนะคะไปดูที่ข้อคอควายค่ะ ทันทสถานอ่านว่าทันดสถานอันนี้ก็อ่านไม่ถูกค่ะทอมันโทในข้อนี้ก็ต้องอ่านออกเสียงเป็นทอทหารนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่5ก็ไม่ยากค่ะเด็กๆคนใดที่สามารถตอบคำถามถูกทั้ง5ข้อนะคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะทีนี้คุณครูใหม่มีกลอนมาฝากก่อนจากกันนะคะอย่าลืมไปฝึกท่องด้วยนะคะมาดูที่กลอนนะคะ กลอนบทแรกนะคะจะเป็นตัวทอมันโทที่อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ บัณฑิตขึ้นมนดบเสียงกระทบกลองบันดอก บันดุเหลืองอ่อนเหมาะเสียงไพเราะออกเสียงดอ อีกรอบหนึ่งนะคะ บัณฑิตขึ้นมนดบเสียงกระทบกลองบันดอก บันดุเหลืองอ่อนเหมาะเสียงไพเราะออกเสียงดอ กลอนอีกบทหนึ่งก็จะเป็นการสังเกตตัวทอมันโทที่ออกเสียงเป็นทอทหารนะคะอ่านพร้อมกันค่ะ มนโทและมนทนทอเล่นกลนออกเสียงทอ มนทากุนทีหม้อทันทสถานและจันทาน อีกรอบหนึ่งนะคะ มนโทและมนทน ทอเล่นกลออกเสียงทอ มนทา กุนทีหม้อ ทันทสถาน และจันทาน การใช้พยัญชนะตัวทอมณโฑไม่ได้ยากนะคะ อยากให้นักเรียนได้ไปทบทวนนะคะ ฝึกท่องจำนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ